โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับเซต L3998 นะครับว่าอินเทอร์เน็ตที่เราได้จากเซตนี้นะครับ จะมีความเร็วขนาดไหนแล้วก็เล่นโซเชียลสะดุดไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาที่ตัว ตั้งค่านะครับ เปลี่ยนจากตัวนี้เป็น ของลูกค้านะครับ ชื่อ สนันนาดีนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ คุณภาพดี เดี๋ยวเรามาดูที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตกันนะครับ ปึ๊บนะครับ ผู้ให้บริการนะครับเป็นของ True นะครับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ หน่วยเป็น Mbps นะครับ สเกล 100 นะครับ โอเค ไปเลย ตอนนี้คลื่นสัญญาณของ True น่าจะได้ประมาณ 3-4 ขีดเนี่ยครับ ประมาณ 20 20 22 นะครับ เพราะว่าคลื่นสัญญาณของ True อยู่ที่ประมาณแค่ 2 ขีด 3 ขีดเองนะครับ นี่ครับ 20 ประมาณ 20 เมกนะครับ <coughs> เนี่ยครับ สบายสบาย อันนี้คือในช่วงสัญญาณที่ทุกท่านดูขีดด้านบนสามเหลี่ยมของผมนะ ว่ามันแค่ 2 ขีดเองนะครับ ในเรื่องของคลื่น True ถ้าเกิดว่าคลื่นสัญญาณที่มัน 30 ไอ้3ขีดถึง 4 ขีดขึ้นเนี่ยนะครับ จะได้ 30 ขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบดูเล่นโซเชียลดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นก็คือ YouTube เลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็ใช้ YouTube เป็นชีวิตจิตใจนะครับ นี่ครับ คลิกปุ๊บ มาปั๊บ นี่ครับ คลิกปุ๊บ
Samsung Galaxy A14 เครื่องสวยถูกใจหลาย
มาปั๊บนะครับ
ชิปแห้ง ลื่นยาวยาวยาว
นี่ครับ อินเทอร์เน็ตแบบแป๊บ ๆ เลยนะครับ ไม่มีอะไรฮะ มีโหลดนิดนึง นี่ครับ ฟังเพลงแบบสบายๆนะครับ นี่ครับ
ไม่แน่นางสาวงามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปก่อน
นี่ครับ
สินเชื่อแฟดก่อน
คนบอกว่ากีตาร์เป็นคนเขมร
โอเค YouTube ผ่านนะครับ เราไปทดสอบที่ TikTok นะครับ TikTok ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียที่หลาย ๆ ท่านก็เล่นอยู่ แล้วก็รวมทั้งผมด้วยนะครับ แล้วก็หลาย
จุดแข็งของดอกดิคืออะไรครับ
ๆท่านก็ สร้างตัวตนผ่าน
ไม่ใช่สินค้าที่มีคุณภาพ ไม่ใช่
ถ้ามีเวลาแค่ 1 นาที
โอเคนะครับ นี่ครับดูเลยว่า
สำหรับธุรกิจหยุดทำร้ายตัว
อินเทอร์เน็ตที่เราได้เร็วขนาดไหนนะครับ
แอร์โซลาร์
ขนาดแค่ 2 ขีดนะครับท่านผู้ชม
วันเวลา
โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล่นโซเชียลมีเดีย Facebook อะไรทุกอย่างปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็ ดูได้ตามปกตินะครับ นี่ โอเค ปึ๊บ นะครับ ไปดูเรียวกัน เรียวแรงไหม
ได้เวลาหาเสียงแล้ว
แย่แล้วทุกคน
เห็นไหม
ฮัลโหลว่าไง
ใบ
โอเคนะครับก็ สำหรับเซตนี้ที่ผมเอาไว้ให้ลูกค้านะครับหรือว่าประกอบขึ้นไว้ให้กับลูกค้านะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็ให้ลูกค้านะครับลองทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนกลางคืนตอนที่แบบไม่มีแสงไฟเลยนะครับลูกค้าลองทดสอบดูว่า จะได้ความคมชัดของกล้องขนาดไหนนะครับก่อนที่ผมจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ